ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับคิดถึงเราก็เปิดหน้าจอแต่ถ้าอยากเจอตัวจริงต้องรอเทศกาลครับ
อ้าวใช่ไม่นานไม่นานเราจะมีเทศกาล
อ๋อใช่ ใช่ ครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โป
ใช่
คุณน้าพูดถูกมาก
ว่าใครเป็นนะ
ใช่ เอออยากกันนั้นเลยเรามาดูเรื่องวันนี้ว่าเขาถามอะไรเรากันมาบ้าง
นี่เลยฮะ
สวัสดีค่ะรายการครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เศร้าเสียใจมากค่ะ
ครับ
อ้าว
ดิฉันกับสามีเราถึงทางตันแล้วค่ะ
เอา
อ้าว
เราไปกันไม่รอดแน่ๆ
คู่
ดิฉันหมดความอดทนแล้วค่ะดิฉันขอแยกทางกับเขากว่าเขาจะยอมหย่าให้ดิฉันเนี่ยปาเข้าไปหกเดือน
โอ้โห้
โอ
เราไปหย่ากันที่ศาลค่ะศาลก็บอกว่า คุณสองคนตกลงจะหย่ากันแน่นอนนะคะ
อืม
ดิฉันกับสามีตอบพร้อมกันเลยค่ะค่ะ
โอ้โหหมดกัน
ครับ ศาลก็บอกว่าเรื่องทรัพย์สินสมรสแบ่งกันเรียบร้อยไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ อ่าใช่ไหมใช่ไหม ท่านสองคนก็ตอบพร้อมกันแล้วยังหน้าค่ะ
ครับ
อ่าศาลบอกแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งสำคัญมากคุณมีลูกสามคน คุณจะแบ่งกันยังไง
เออ
ดิฉันสามีนั่งปรึกษากันพักใหญ่หน้าดำคล้ำเครียด ศาลก็บอกตกลงคุณสองคนจะทำยังไงดิฉันก็บอกว่า งั้นเราสองคนขอตกลงกันที่ว่า จะกลับไป เอ่อเพิ่มลูกอีกสักหนึ่งคน
เราหันไม่ลงตัวเหรอ
เพื่อ
อะไรนะ
เพื่อจะได้แบ่งกันลงตัวไง
จะได้แบ่งลงตัว
เพราะไม่งั้นสามคนแบ่งกันไม่ถูก
หันไม่
เออ
หันไม่ลงตัว
หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งปีเก้าเดือนเราก็ยังหย่ากันไม่ได้เพราะเราได้ลูกแฝดค่ะ
โอ้โห
โอ้ยเกินอีกเกินอีกสามบวกสองเป็น
เกิน
เออเดี๋ยว
ห้า
เป็นห้า
นะ ถ้ากลับไปขนาดนั้นเนี่ยอย่าหย่ากันเลย
เออ
นะอยู่กันไปเถอะ
เอ้ยแต่ถ้ามนุษย์เลือกความจริงนึกถึงเรื่องความเป็นจริงเกิดสมมติเราอย่างนี้จริงๆคุยกันอย่างนี้จริงๆอะนะ
เออ
อืม
พอพอออกมาอีกสองเป็นห้า ทำไงเธอ
ถามอีก
ไม่เป็นไรเธอ เธอพักปู่สักพักหนึ่ง
<laughs>
แล้วเดี๋ยวฉันลุยต่อเออมันต้องอย่าง
อ่า
เออ
นั้นนะนะโอ้ชีวิต
อ่ะถามอะไรมา
เขาถามมาว่าเเคยได้ยินแต่ผักชีลาว
อืม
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 ประโยชน์ของผักชีลาวอยากฟังค่ะ
เชิญเลยครับ
อ๋อโอเคครับประโยชน์ของผักชีลาวนะครับจริงๆแล้วผักชีลาวนะมีเอกลักษณ์คือมีกลิ่นที่มีลักษณะเป็นของตนเอง
ยังไงฮะ
ชอบมาก
ที่สำคัญเวลารับประทานเราทานได้ตั้งแต่ยอดจรดรากเลยทีเดียวมีประโยชน์ทั้งหมดนะครับแต่ส่วนที่มาประกอบอาหารคือใบและลำต้นกินได้ทั้งแบบสดครับเมื่อสักครู่คุณทานเข้าไปสดๆทานได้เลยเร็วนะฮะรวมถึงนำไปต้มนะฮะแล้วก็จิ้มน้ำพงน้ำพริกได้นำไปผัดไข่นะฮะทางด้านขวาคุณทำเหมือนเป็นแพะเป็นแกะเลย
ใช่
ดูในภาพสิเหมือนเหมือน นำไปผัดไข่นะครับแล้วก็ใส่ในแกงอ่อมแกงหมกนะฮะหมกปงหมกปลาทำให้ดับคาวนะครับโทษทีทำให้ดับคาวนะครับที่สำคัญที่สุดหนึ่งร้อยกรัมของผักชีลาวนะครับจะให้คุณค่าทางอาหารมีแคลเซียม สี่สิบเก้า มิลลิกรัมฟอสฟอรัส สองร้อย มิลลิกรัมธาตุเหล็ก สี่จุดสอง มิลลิกรัมวิตามิน เอ สี่ร้อยสอง มิลลิกรัมนะฮะนอกจากนั้นยังมีเรื่องอื่นนะฮะที่สำคัญก็คือมันเป็นน้ำมันหอมระเหยคุณรู้ไหมกลิ่นพวกนี้นะมันจะมีโมโนเทอร์ฟีนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ อยู่ในผักชีลาวนะเป็นคุณสมบัติส่วนตัวทำให้เวลาคุณกินไปปั๊บหรือคุณดมปั๊บมันช่วยขับลมนะฮะ <laughs> ช่วยย่อยอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะฮะสารลิโมนีนเนี่ยนะฮะยับยั้งเซลล์การก่อให้เกิดเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นประโยชน์มันมีมากมายหลายอย่างทีเดียวนะครับแต่สารอีกหนึ่งกลุ่มนะซึ่งอยู่ในเมล็ดก็มีคุณสมบัติเป็นยาทางสมุนไพรได้ด้วย
อืม
นี่เมล็ดฮะตามตำรับยาไทยนะครับเมล็ดของผักชีลาวเขาเรียกกันว่าเมล็ดเทียนตาตักแตน
อะไรเนี่ยจริงป่ะ
จริง
เขาเรียกเทียนตาตักแตน
จุกก็ต้องเอง
มาเทียนตาตักแตนเลย
ก็ตาม
เขาเรียกเทียนตาตัก
อะไร
ตาตักแตน
แตนรูปทรงมันจะยาวๆลีๆและขนาดเล็กมีสีน้ำตาลเหลืองอย่างเนี้ยมันมี
ตาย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 
นี่นี่นี่
กลิ่นแรงกว่าใบและก็ลำต้นอีก
ใช่ครับเขาที่
นำไปชงชาได้นะ
ชงชาก็ได้นำมาโรยบนอาหารก็ได้สกัดเป็นน้ำมันมาใช้ก็ได้สรรพคุณคล้ายกับใบและลำต้นนั่นเอง
เออ
เอาไปปลูกได้ไหม
แต่ถ้าสรรพคุณตรงๆเนี่ยนะคุณสามารถนำผลแก่ๆหรือเมล็ดแก่ๆที่เราเรียกแบบนี้นะมาบดแล้วนำไปชงดื่มเป็นน้ำวันละ
ได้
สี่ถึงห้า แก้วแก้อาการปวดท้องแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อช่วยขับลมไล่รวย
นี่
นะหรือใช้ต้นสดนะของผักชีลาวผสมกับนมให้เด็กอ่อนนะครับเพื่อแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เช่นเดียวกัน
นี่ผักชีลาวเห็นไหมมันมีประโยชน์มากมายแล้วบอกจริงๆมันหอมจริงๆแล้วมันหอมมากๆเอามาถูกับมือนี่ยังหอมเลย
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นเหมือนน้ำมันหอมระเหยถ้าท่านไม่เชื่อ
อย่าอย่าอย่า อย่าไป
ทำไมครับ
ผักชีเรา
ผักชีลาวไม่ใช่ผักชีลาว
ฮะ อ๋อโอเคโอเค
นี่เป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราทราบประโยชน์แล้วเราก็จะได้ใช้กันได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล มันกุ้งน้ำข้นครับ ผมการันตีท่านได้ว่าอร่อยจริงๆมาอยู่ตรงกลาง
อร่อย รสชาติเข้มข้นมาก
กรรมวิธีวิธีคิด
อืม
บ้า
อืม
การทำ
เออ
พี่เอาไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
รสชาติไม่ได้
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับ
อักอักนี่ออกมาแล้ว
ที่ BornTvOfficial นะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนกัน
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน